สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่าน พบกับผมแอดมิน Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะครับ วันนี้เราก็จะมากดตู้ตั๋วนะ ตั๋วตั๋วครบรอบเกมสองปีนะ เพราะว่าผมทำกิจกรรมไอ้ IDOLA เอส พี วัน More เสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว เลยได้ตั๋วมานะครับ ก็ได้ตั๋วมาทั้งหมดเก้าใบ แล้วก็ อ่า คูปองสิบใบนะ เอาจริงๆนะ ตู้นี้ถ้าได้สตาร์เฟสก็โอเคแล้วนะสำหรับผม แต่ถ้าได้โปโปน่าครบรอบก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังระหว่างกดสุ่มแล้วกัน คือที่ผ่านมาเนี่ย ผมทำคลิปเกี่ยวกับอารีนามาตลอดเลยนะ แต่ว่า โอ้ห้าดาว เฮ้ย ห้าดาวว่ะ ตัวไหนวะ หน้าตู้ไหม อู้กิลเบิร์ตมีคลิปรีวิวแล้ว ตัวนี้ฉันขาดอยู่
我が名はギルベルト。帝国の歴史から抹消され
ข้ามีนามว่ากิลเบิร์ต
ローバーの王子だ。
อ่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่โลเวอร์เนี่ย อ่า
貴様が我が主と
ผมขออธิบายว่าโลเวอร์คืออะไรนะ
ふさわしい存在
โลเวอร์คือ
見極めさせてもらう。
อ่า จะอธิบายยังไงดีวะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะ โลเวอร์ในที่เนี้ย มันเหมือน เดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะว่าคืออะไรนะ อ่า ให้นึกถึงอนามารีกับสเตล่านะครับ อนามารีเนี่ยเขามีโซดิอาร์ต เอ่อ แอเรียสใช่ไหม แต่ว่า แต่ว่าอย่างนี้ ก็คือส่งมอบโซดิอาร์ตต่อ ต่อกับ เอ่อ สเตล่าใช่ไหม เพราะเป็นแม่ลูกกัน คือคือสืบสายเลือดเดียวกันน่ะ ก็จะส่งต่อกันได้นะครับ แต่กรณีของโลเวอร์เนี่ย ให้นึกถึง ไอ ไอหุ่นยนต์ธาตุลมอ่ะ ไอหุ่นยนต์สีดำๆธาตุลมที่ชื่อเมลเดอร์อ่ะ อันนั้นเขาก็คือโลเวอร์เหมือนกันนะ เพราะว่ารุ่นก่อนที่เป็นโซดิอาร์ต อ่า ซาจิทาเรียสเนี่ย เขาเป็นคนนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเขา เขาเกรงว่าเขาคงอยู่ไม่ไม่นานมากกว่าร้อยปีไง เขาก็เลยส่งมอบโซดิอาร์ตแบบให้สืบทอดต่อ สืบทอดเมลเดอร์อย่างเงี้ย เออ ให้เมลเดอร์อยู่ต่อ เพราะเมลเดอร์เขาเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหม เขาก็มีอายุขัยอยู่นานอ่ะ อ่า อันนั้นเนี่ยคือโลเวอร์ ก็คือการ การให้สืบทอดโซดิอาร์ตแบบยังไงนะ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับสายเลือดอ่ะ ไม่ได้ผูกพันทางไหนทั้งนั้นอ่ะ อ่า เขาก็เรียกว่าโลเวอร์ แต่กรณีโลเวอร์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า ถ้าสมมุติโลเวอร์เนี่ย คือพอพอเราได้รับแล้ว อาจจะไม่สามารถส่งมอบต่อได้ หรือยังไงอย่างนั้นนะ หรืออาจจะส่งมอบได้ แต่อาจจะได้เท่าเดิมนะครับ เพราะกรณีของอนามารีกับสเตล่า อนาคือแอเรียสห้าดาวใช่ไหม แต่พอสเตล่าเนี่ย เขามีการเติบโตทางจิตใจนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้โซดิอาร์ตแอเรียสเนี่ย เออ ยังไงนะ มีการพัฒนาครับ ก็จะเป็น มันก็จะเป็นอาร์ตแอเรียสนะ อย่างโรซาลีก็มีการเติบโตทางจิตใจนะครับ ก็จะเป็นอาร์ตเลโอ อะไรแบบนี้นะ อ่า นี่ก็พูดซะเยอะแล้ว เราก็ไปต่อ เอาเป็นว่าโลเวอร์คือเป็นผู้สืบทอด อ่า เป็นผู้ถูกเลือกโซดิอาร์ตแบบไม่ได้เกี่ยวข้องกับสายเลือดนะ เอาง่ายๆ อ่ะ สีดาว เฮ้อ อ๋อ แล้วไปสีดาว โอ้ โอดิฟ อะไรวะเนี่ย งง งงใจกับตัวเอง บารมีตั๋วใบเดียว ฉันได้ห้าดาวสองตัว ตัวหนึ่ง อี พี สอง อีกตัวหนึ่ง สตาร์เฟส โอ้ แต่ก็มีลูกเล่นไว้เล่นเยอะขึ้น นะครับ กิลเบิร์ตก็เป็นตัวอารีนาที่ใช้ได้นะ เดี๋ยวผมจะค่อยปั้นเอามาเล่นดู ถือว่าใช้ได้เลย ไหว ไม่มีดวงเอาซะเลยนะครับ เหลือกี่ใบแล้วเนี่ย สี่ใบนะครับ แหม มันคงไม่มีห้าดาวหรอก อีกรอบหนึ่งหรอก ไม่มี ไม่มีเลย อ่า สามดาวข้ามนะครับ มีตัวละครไว้ทำคลิปรีวิวก็ดีใจนะครับ เป็นกิลเบิร์ตก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมขาดนะ ขาดในสตาร์เฟสหรือเปล่านึกก่อน เออใช่เหลือตัวเดียวนะ มีกิลเบิร์ตตัวเดียวนะครับ แล้วก็มี อ่า โทโทเนโตะนะ ธาตุลม เอ้ย ไม่ใช่ธาตุลม ธาตุดิน กิลเบิร์ตเดี๋ยวผมว่าจะทำแหละ เพราะว่า ตามคิวแล้วกิลเบิร์ตก็ต้องเป็นตัวละครตกตัวต่อไปนะ เพราะว่า กิลเบิร์ตจะมีบทในบทที่สิบสี่หรือสิบห้าเนี่ยแหละ อ่ะ เท่าที่ผมจำความได้นะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นตัวละครสามตัวสุดท้ายแล้วมั่ง สามสี่ตัว ของภาคหนึ่งนะ แล้วก็มีตัวละครอีเวนท์ที่รออีกเพียบ อ่ะ ต่อมาเนี่ย เราจะ กด ตั๋วสิบ ครั้งหนึ่งใบนะครับ ก็คือเราจะได้สิบใบนะ อ่า หน้าตู้โอบหน้าก็ได้ สตาร์เฟสก็ได้ ตัวใหม่ก็ได้ไม่ซ้ำนะ เอาละเว้ย เอาแล้วนะ อุ้ยทองเยอะ สเตลล่าไม่มา สเตลล่าไม่มา ทองกี่ใบวะ อ่า หนึ่ง เอายัง สอง ยัง นั่นไง เอ้ย เมซาร่า เอ้ย หายไปแล้วหนึ่งใบ สองใบไม่ใช่ จบแล้ว นั่นไง จบแล้ว จบแล้วครับ อ่ะ ผลประกอบการก็ ผมได้กิลเบิร์ตหนึ่งตัวนะ แล้วก็โอดีฟ โอดีฟเนี่ย ถือว่าเป็นตัว attacker ธาตุดินที่ใช้ได้เลยนะ เพราะว่า เขามีลูกเล่นที่แบบยังไงอ่ะ ขัดจังหวะได้แล้วก็ เพิ่มความเสียหายได้นะครับ นะ เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรมั่ง ไม่เหลือแล้ว โอเค ค่อยๆกดตู้เหรียญ คือที่ผมจะอธิบายเนี่ย ลืม ผมลืมอธิบายตอนที่ได้กิลเบิร์ตเนาะ ว่า ทำไม ทำไมถึง ทำคลิปอารีนามา แต่ไม่ได้อัพลง หนึ่งคือ ผมอยากจะทำให้มันดีที่สุดนะอารีนาเนี่ย เพราะว่า อ่า เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไม แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ไม่ใช่เว้ย อันนี้ก็ไม่ใช่ อย่างแรกสุดคือ ไอตัวโปโปน่าเนี่ย ผมไปเจอใน arena มา สาม รอบที่สามแล้ว รอบ รอบ arena รอบที่สาม คะแนนจะไปได้ดีแล้ว แต่ turn แรกผมโดน โปโปน่าเนี่ย ทีมเขาเน้นแบบเอาโปโปน่าไป damage นะครับ damage มันก็ไม่ได้แรงหรอกครับ แต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ไอ้ท่าไม้ตายของโปโปน่าเนี่ย มันไปเพิ่มผล activation ของอ่า symbol ใช่ไหม แล้วทั้งทีมอ่ะ ทั้งทั้งทีม ผมไม่แน่ใจทีมรอหรือทีมคาโอสนะ ทั้งทีมเนี่ย ใส่ symbol อะไรรู้ไหม กีเซลขี้เสาสามใบ โอ้โห ไอผมมาคิดในใจแล้วสอง turn เนี่ย กู กูโดนล้าง buff รัวๆแน่เลยอตีธรรมดาไปก่อน พอผ่านสอง turn กะจะลุยเต็มที่ turn ที่สาม แต่เพิ่งนึกออก เฮ้ย ไอโปโปน่ามันเพิ่ม เพิ่มรอบ turn ได้ด้วยหว่า ชิบหายแล้ว นั่นแหละ โดนล้าง buff ไปประมาณสี่ถึงห้า turn น่ะ ก็คือตายหนานะครับ ทั้งทั้งทีมรอทีม Chaos จบเลยนะครับ คือโปโปน่าเนี่ย ตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะโหดตรงนี้นะ แต่กลายเป็นว่ามันเอามาไปเพิ่มรอบการใช้งานของจีเซลที่ซาวแล้วมันน่ากลัวมาก เราก็รู้สรรพคุณอยู่เนาะไอไอใบจีเซลที่ซาวเนี่ย
今日は誰を鍛えるの？
และไอไอคนที่หัวหมอหรือฉลาดหน่อยอ่ะเขาก็จะแลกมาประมาณสองสามใบใช่ไหม แต่ไอผมอ่ะเสือกแลกมาใบเดียว ไอใบเนี่ย ผมเสือกแลกมาใบเดียว ใบเดียวไง เพราะว่า เออ ก็แลกมาสะสมแบบ เก็บไว้เป็นที่ระลึกอ่ะ แต่กลายเป็นว่า เอ้าทำไมกูไม่ลืมแลกมาสองใบวะ หรืออะไรอย่างเงี้ย จบเลยนะครับ ฝากบอกโกบอลด้วยนะ อันนี้บอกโกบอลเลยนะ แลกสักสองสามใบนะครับ นะ แล้วก็ยัด แล้วก็บวกด้วยไอ้ชาร์ปเอาก็ได้นะครับ
みんなで強くなろうね。
อ่ะ เอาง่ายๆ ผมเล่น arena ให้ดูเลยก็ได้ คือผมเสียดายมากคะแนนผมแบบแทนที่จะสองล้านขึ้นเนี่ยไปล้านหก แล้วทีมผมเนี่ยผมก็ว่าจะจัดทีมใหม่อยู่ อ่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้จะสอน arena สักนิดหนึ่งนะ แต่เอาเป็นเรื่องการคิดคะแนนอย่างเดียวก่อนนะ แต่จะรายละเอียด arena โดยรวมอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวจะผมจะทำในคลิปหน้าๆนะกันนะ อย่างเช่น อ่า สมมุติว่า ธาตุดินเหรอ สิ่งที่เราต้องเริ่มคิดตั้งแต่ตอนนี้แหละว่าทีมฝ่ายตรงข้ามมีอะไรบ้าง มีโปโปน่าอีกแล้วโคตรโลกต้องระวังเรื่องนี้ ไอทีมเดิมปะวะ อ่า ทีมเนี้ยต้องระวังโปโปน่านะครับ เพราะว่าไอโปโปน่าเนี่ย อย่าให้มันใช้ถ้าไม่ตายได้ ผมเคกับมันและไอโปโปน่า แต่ต้องคิดแล้วทำไงดีวะ ต้องดูซิมโบด้วย อ่ะ ประเด็นคือซิมโบ ต้องจำซิมโบอีกฝ่ายได้ โอ้มีคิบากี้ เอ้ยเดี๋ยวนะ โปโปน่าโจมตีเป้าเดียวไม่ใช่เหรอ อีหยังวะ แต่ถ้าไม่ตาย เอ้ย skill หมู่ อืม สลับไปเลยเลยกัน สลับไปเลย ต้องเปลี่ยนแผน ต้องระวังเริ่ม buff นะครับ ไม่อยากให้ฝ่าย buff นานนั่นแหละ เรารู้ว่าคุณเธอจะ buff นะครับ เรียบร้อย สเตล่าไม่กันแฮะ เสียดาย อยากให้สเตล่าภาคสองมันใช้ skill buff ไง จะได้จบๆไป สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้นะครับ เอ้า ฉันลืมใส่สเตล่าไอดอลว่ะ เวนเอ้ย ไม่เป็นไรมั้ง ลองดู ก็อยู่ที่ว่ามันจะไปล้าง buff ใครอ่ะ แค่นั้นแหละ
みんな勇気を出して。私がついていますわ。トリックオアトリート。行きませんか。これでどうです。よ当たって。ホワイトだ。
ล้าง buff จีเซลเหรอ จบเลยนะเนี่ย แต่ว่าผมเตรียมแผนเผื่อไว้แล้ว เพราะว่า อ่า ลินซี่เนี่ย skill buff คุณเธอมันจะทำงานหลังจบ turn นะ แล้วอาวุธของคุณเธอเนี่ย อาวุธ unique weapon อ่ะ ถ้าเธอออก action อะไรก็ตาม ไม่ว่าจะตี skill ถ้าไม่ตายอ่ะ มันจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งปาร์ตี้นะ อ่าดูของ G G Cell ก็ได้ที่โดนล้ำ buff ไปแล้วอ่ะ มีสามสิบเอ๊มีสิบเจ็ด แล้วก็มีสาม ทำไมได้สามแทนวะ มัน มันต้องสามสิบไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กูเข้าใจอะไรผิดเปล่าวะ มีสามมาจากไหนวะ เอ๊สามมาจากไหนเนี่ย อันนี้สงสัยจริง หรือบัฟวะ ก็ช่างมันไว้ค่อยว่ากัน
お菓子が足りないわね。
ต้องรีบโจมตีก่อน เดี๋ยวมันใจนี่
これが私の全力。
การตายไว้ก่อน
時が来ましたね。
จริงๆก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะสลับอะนะ อ่า
前に進む者たちに清らかな癒しと加護を。私がついています。それで大丈夫。
น่าจะตายหมด แต่พลังโจมตีมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง
一気に蹴り込む。エンド・オブ・ブレイズ。
愉快だな。
甘いお菓子はあるかしら。そう、じゃあ目いっぱいいたずらしてあげないとね。ところで。
命を惜しむな。
力とはこうあるものです。
それでいい。
それでいいのよ。
いいだろう。目に焼き付けておけ。
อืม เพิ่มแค่นี้เองเหรอวะ
お菓子が足りないわね。
ชิปหายแล้ว
白陽の輝きを今ここに。アリエス・サンクチュアリ。
ตายไหม แต่เลือดเหลือหนึ่งแน่ อ่า จีเซลเลือดเหลือหนึ่ง
イドラチャンネル。
เอ๋ย
その程度か。
イドラチャンネル。
貴様らの包囲は完了した。これで終わりだ。覚悟はいいな。当然だな。
damage ธาตุลมผมมี ธาตุไฟมี ธาตุดินก็มีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูว่าเขาคิดคะแนนกันยังไงนะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะ ก่อนอื่นเนี่ยจะให้อธิบายว่าอารีนาทำไมทำยังไงถึงได้คะแนนเยอะๆนะครับ อย่างแรกสุดเลยคือคุณเห็น อ่า เกรดวัดคะแนนที่เป็นแต่ละธาตุไหม ที่จะมีธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุดินเนี่ย มันจะแบ่งเป็นสี่ระดับจนถึงสี่หรือห้าระดับนะ ก็จะมี น้อย ปานกลาง มาก มากที่สุด แล้วก็ max นะครับ ถ้าเต็มหลอดก็คือ max นะ อ่า ก็คือคะแนนในส่วนเนี้ยมันจะคิดยังไง มันจะคิดตามที่แต่ละธาตุนั้นน่ะทำความเสียหายหรือฮิลได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อันเนี้ยมันจะมีคิดคะแนนแล้วว่ามีคะแนนอะไรบ้างนะครับ มีคะแนนฝ่ายเรากับฝ่ายมันนะครับ เห็นไหม ก็คือค่าพลังโดยรวมเนี่ย ไม่ต่างกันมากก็จะได้คะแนนนะครับ มันก็จะมี อันนี้คือธาตุไฟนะ ความเสียหายที่ผมทำได้คือแสนหนึ่ง อ่า ก็จะได้ประมาณสามหมื่นกว่า ส่วนธาตุน้ำเนี่ย ผมเน้นฮิวไง แล้วก็มีตีบ้างนะครับ ก็จะได้สามหมื่นเหมือนกันนะ แต่อาจจะได้น้อยหน่อยเพราะไม่ได้ทำ damage เยอะ ส่วนธาตุลมเนี่ย อ่า เกลด้าฮาโลวีนน่ะ โจมตีสองทีไง ก็เลยได้แสนหก ได้คะแนนเยอะเลยสี่หมื่นนะครับ ส่วนธาตุดินไม่ต้องพูดถึงอ่ะ ไอถ้าไม่ตายมัน ถ้าไม่ตายมันก็ล่อไปแสนกว่าแล้วมั้ง แล้วก็ไหนไอจะคำสั่ง command เนี่ย คำสั่ง command ก็ถือว่าเป็น skill ธาตุดินนะ แต่ว่าคะแนนตรงเนี้ยมันจะคิดตามจำนวนที่ อ่า เราเหลือนะ ไอเจ็ดคนเนี่ย เราเหลือเจ็ดคนก็จะโดนหักไปนะ จากสองหมื่นเป็นหมื่นห้าหรือหมื่นแปดเนี่ยแหละ ผมไม่แน่ใจคะแนนเต็มมันสองหมื่นหรือหมื่นแปดนะ ส่วนจำนวน turn น่ะ ถ้าเราใช้น้อยเราจะได้ได้เยอะนะครับ เนี่ย ตอนนั้นผมล่อไปแปด turn จะจะเหลือประมาณหมื่นกว่าหรือหมื่นห้าเนี่ยแหละ นี่ยิ่งเราใช้จำนวน turn น้อย เราจะได้คะแนนเยอะนะครับ ส่วนเนี้ยชนะแบบไม่สมบูรณ์นะครับ ก็คือชนะแบบคนคนล่อคนล่อแค่เจ็ดคนก็จะโดนหักไปสองเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าเราชนะแบบแปดคนก็จะได้ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนนี้คือกำจัดได้หมดนะ ก็จะได้ร้อยสี่สิบห้าอ่ะ คะแนนมันคือคิดประมาณนี้แหละ สรุปก็คือคะแนนในส่วนนี้ ให้คุณเตรียมทีม damage สี่ธาตุนะครับ หรือตัว heal ก็ได้นะครับ แต่คุณต้อง อ่า ยังไงดีอ่ะ คุณ คุณต้องเน้นตัว damage หมู่นะครับ ถึงถึงจะได้คะแนนค่อนข้างเยอะ damage เดี่ยวก็ได้นะครับ แต่ damage เดี่ยวต้องเป็นตัวที่เบิ้ลได้นะ หรือไม่ก็ตัวที่แบบเอาให้ตายนะครับฆ่าให้ตายนะครับ ถ้า damage แบบเป้าเดี่ยวแล้วไม่แรงพออ่ะ คุณจะซวยในภายหลังนะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะ ก็คือสรุปง่ายๆ เตรียม damage แต่ละธาตุแรงๆ ฆ่าหมู่เยอะๆ พอจบแค่นั้นแหละ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะ อ่า แล้วก็พูดเรื่องตู้กาชาแล้วก็ arena เรียบร้อยเนาะ แต่รายละเอียด arena เกี่ยวกับการจัดทีมอ่ะ เดี๋ยวผมจะสอนแน่ๆครับ แต่ ขอเวลาผมหน่อยแล้วกัน เพราะผมอยากให้มัน เข้าใจง่ายๆนะครับ เพราะผม ค่อนข้างจะสับสนตัวเองนิดนึงที่ไม่รู้จะเรียกเรียงคำพูดยังไง อู้ อู้ อะไรวะเนี่ย อู้ มีตั๋วการันตีสี่ดาวขึ้นไปกับธาตุไฟ ไว้ค่อยกดวันหน้าแล้วกัน อ๋อ วันที่หนึ่งใช่ไหม วันที่หนึ่ง วันแรกของเดือนอีโดล่าป่ะ แต่ตอนนี้ยังแลกไม่ได้ ต้องรอตีสามนะครับ งั้น
アイテム交換です。
คงไม่มีอะไรแหละ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณนะครับ ไปละ